สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่ง พรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะมาชมพระส่องพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ เป็นเช่นเคยนะครับเนาะ ก็วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชมมาส่องนะครับเป็น พระพุทธนะครับ พระพุทธชินราชครึ่งซีกนะเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยวัดสุทัศน์เนี่ยนะครับ ดูนะครับเนาะ พระพุทธชินราชครึ่งซีกนะครับวัดสุทัศน์นะครับปีสองสี่เก้าสามนะครับเนาะ เจ้าคุณศรีสนนะครับเป็นประธานการจัดสร้างนะครับเนาะแจกนะครับ เนื่องแจกในแจกทหารนะครับในสงครามเกาหลีนะครับที่ไปรบนะครับสองสี่เก้าสามนะเพื่อนๆนี่นะครับ ก็ดูนะครับเนาะอ่าง่ายๆสั้นๆนะครับสองสี่เก้าสามนะครับรู้ประวัติไปแล้วนะครับเนาะพระหล่อโบราณนะครับเห็นไหมครับ เม็ดหูดดินขี้เบ้านะครับผมนะแล้วก็เช่นเคย พระหล่อมันก็ต้องมีรอยตะไบนะเห็นไหมครับตะไบเก่านะครับผมนะเห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะพระรุ่นนี้นะครับมีทั้งต่อโค้ดนะครับต่อโค้ดและไม่ต่อโค้ดนะคุณนี่นี่นะครับเนาะ นะ เดี๋ยวเราก็มาชมมาส่องมาดูแนวทางการเล่นหาเช่นเคยนะครับเนาะก็ ขอบอกไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวชมพระส่องพระเสร็จนะครับเดี๋ยวผมช่วงท้ายๆนะครับผมจะมีข่าวข่าวนะครับเนาะในวงการเมาส์มอย คือเล่าสู่กันฟังแล้วครับเนาะเป็นจุดสังเกตแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ชอบแบบ หาความรู้แล้วกันนะพอดีเดี๋ยวหาความรู้ศึกษาสะสมพระนะครับเนาะก็เล่าสู่กันฟังนะครับเป็นข่าวข่าวในวงการพระเครื่องบ้านเรานะครับผมนะ ก็มาดูแนวทางการเล่นหานะครับเนาะ พระพุทธชินราชครึ่งซีกนะครับวัดสุทัศน์นะครับสองสี่เก้าสามนะครับเนาะ อึบ แจกในสงครามเกาหลีนะครับเจ้าคุณศรีสนท่านเป็นประธานจัดสร้างนะครับผมไหนนี่ ก็ดูแนวทางการเล่นหานะครับก็ทั่วๆไปนะครับผมนะก็เห็นไหมครับ เป็นพิมพ์ครึ่งซีกนะครับเนาะนี่เดี๋ยว มีเข้าไปดูไหมเดี๋ยว ขอเข้าไปดูภาพหน่อยนะครับจะได้แบบเพราะมัน เห็นไหมครับเนาะนี่นะครับครึ่งซีกด้านหลังก็เห็นไหมครับจะเป็นเรียบๆนะครับผมนะเดี๋ยว ขอองค์ที่ จะได้เห็น เป็นแบบครึ่งซีกนะครับผมเดี๋ยว นี่นะมันมีนะเนาะอ่ะเจอแล้วนะครับ เห็นไหมครับนะ ก็ดูนะครับเนาะเห็นไหมครับ ดินขี้เบ้านะครับนี่นะครับผิวคล้ายๆตกสายคล้ายๆอินโดจีนนะครับเนาะเพราะนะครับเนาะชนวนมวลสาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาจากอินโดจีนหมดเลยนะนี่เห็นไหมครับ ครึ่งซีกนะครับเนาะเห็นไหมครับตะไบเก่านะครับผมนะ นะเพราะชนวนมวลสารมาจากอินโดจีนหมดเลยนะครับท่านเอาเนี่ยนะครับเห็นไหมครับเม็ดหูดนะครับเห็นไหมครับ คือการหล่อโบราณนะครับเหมือนอินโดจีนเลยอินโดจีนสองสี่แปดห้านะครับแล้วชนวนมวลสารนะครับก็มาจากอินโดจีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเนาะเพราะ สร้างแจกทหารเหมือนกันนะครับอันนั้นสงครามอินโดจีนอันนี้สงครามเกาหลีนะครับก็คือเอาชนวนมวลสารที่เกจิร้อยแปดรูปยุคอินโดจีนนะครับเสกไว้นะครับมาสร้างนะครับ คือรุ่นนี้สร้างไม่เยอะนะพอดีนะครับนะ สร้างไม่เยอะนะครับแล้วก็สร้างประมาณ สี่พันห้าร้อย องค์นะครับแล้วแจกทหาร ทหารราบรู้สึกจะกองพันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเนาะไปรบนะเพื่อนๆนะครับเนาะก็เลย แจกมาแล้วก็พอสร้างเสร็จนะครับจำนวนมวลสารปลุกเสกมาแล้วตั้งแต่ยุคอินโดจีนนะครับแล้วก็ สร้างเสร็จก็เอาหลวงพ่อมาร่วมเสกอีกหนึ่งร้อยแปดรูปนะครับเสกทับเข้าไปอีกนะครับเนาะ ก็ดูแนวทางการเล่นหานะครับก็เล่นทั่วๆไปนะพี่นะดูก่อนนะครับเว็บยูนะสาประจงประจานต่างๆนะครับเนาะนี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมา ชมประวัติการสร้างอ่านประวัติการสร้างให้ฟังกันสักนิดหนึ่งนะครับผมสำหรับคนที่ จะได้แบบศรัทธานะวันนี้นะสะสมเพราะศรัทธานะครับผมนะก็ นี่นะครับอึ๊บ ก็เป็นองค์นี้นะวันนี้นะนี่นะเดี๋ยวผมอ่านประวัติให้อ่านประวัติคร่าวๆให้ฟังนะครับผมนะ อึ๊บ นี่นะครับ ก็นะเพื่อนๆนะ เหรียญหล่อนะครับพระพุทธชินราชนะครับ ปีสองสี่เก้าสามนะครับเจ้าคุณศรีสนนะครับวัดสุทัศน์นะครับ ท่านเป็นประธานจัดสร้างนะครับเนาะ ก็คือต้นคือต้นสายปลายเหตุนะครับพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมพลนะครับที่คำพรนะครับเป็นประธานอุปถัมภ์นะครับเจ้าคุณศรีสนเป็นประธานในพิธีนะครับ แล้วก็สร้างเสร็จนะครับก็มีเกจิอาจารย์ในยุคนั้นนะครับมาร่วมปลุกเสกคับคั่งนะครับเนาะ คือวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเนี้ยนะครับเนาะ เพื่อแจกทหารไปรบในสงครามเกาหลีนะโดยมีกองพันทหารราบที่ยี่สิบเอ็ดเป็นแกนหลักเป็นแกนหลักนะครับเนาะรุ่นนี้สร้างเพียง สี่พันห้าร้อย องค์นะครับโดยเททองเมื่อวันศุกร์ที่หกตุลานะครับสองสี่เก้าสามนะครับ ก็พระคณาจารย์ที่มาร่วมปลุกเสกนะครับ นะครับก็คือ นะครับมีหลวงพ่อทองสุขนะครับวัดตโนดหลวงหลวงพ่อจาดบางกระเบาหลวงพ่อจงหน้าต่างนอกนะครับเจ้าคุณผลวัดหนัง หลวงพ่อเงินดอนยายหอมหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับหนึ่งร้อยแปดรูปอะรวมหนึ่งร้อยแปดรูปในยุคนั้นนะครับคร่าวๆนะครับ แล้วก็เนื้อโลหะที่ใช้หล่อพระรุ่นนี้ทั้งหมดนะครับมาจากชนวนพระพุทธพระพุทธชินราชอินโดจีนสองสี่แปดห้านะครับเนาะ นะครับทั้งหมดนะครับพี่นะครับก็คือมีเกจิอาจารย์ที่ร่วมปลุกเสกมวลสารก่อนสร้างพระ สองสี่แปดห้านะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะพี่นะ นะครับก็มีทั้งต่อโค้ดแล้วก็ไม่ต่อโค้ดนะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับผมนะก็อ่ะ ลองดูกล้องส่องกันนะครับนะ ก็สองสี่เก้าสามนะครับเนาะ ดูประวัติไปแล้วสองสี่เก้าสามนะครับแล้วก็ง่ายๆสั้นๆก็หล่อโบราณนะครับเนาะก็ดู นะครับดูเม็ดหูดนะครับตามซอกคอเห็นไหมครับซอกแขนนะครับเนาะ ผิวตกทรายหน่อยๆนะครับวันหน้าเหมือนนะครับ วันหน้าเหมือนอินโดจีนนั่นแหละนะพนวีนะ ดูนะครับ นี่นะครับผมนะ ดูด้านหน้านะครับเม็ดหูดดินขี้เบ้านะครับเนาะวันหน้าโลหะนะครับสนิมนะครับผมนะ เห็นไหมครับ ด้านข้างนะครับก็นะครับเช่นเคยนะครับตะไบเก่าๆนะครับถึงยุคนะวันนี้นะ ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับนะเห็นไหมครับ นะครับเนาะ แล้วก็นะครับผมนี่ นี่นะนะครับเห็นไหมครับเป็นช่อไหมพี่นะครับนี่นะครับ การช่อนะครับเนาะคือวิธีการหล่อโบราณนั่นเองนะทำช่อไว้ให้เทน้ำให้เทน้ำโลหะเข้าไปนะครับผมนะนะนะครับสำรอกเทียนออกมาแล้วก็เทน้ำโลหะเข้าไปนะครับ มันก็เป็นวิธีการสร้างเห็นไหมครับนะที่เราดูเรารู้วิธีการสร้างนะครับเราก็ดู เราก็ดูไอ้ร่องรอยการสร้างได้นะคุณวีนะมันก็แค่นั้นเองนะการดูผ่านนะครับผมนะ นะโอเคนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยว เรามาเม้ามอยกันสักนิดหนึ่งนะครับผมนะก็คือข่าวข่าวใน ข่าวข่าวในวงการพระเครื่องนั่นแหละนะครับเป็นแนวคิดละกันนะครับเป็นแนวคิดนะครับก็ส่วนตัวผมนะครับผมชอบแบบ ศึกษาข้อมูลหลายๆฝั่งนะครับผมไม่ได้แบบไม่เข้าข้างใครนะครับก็ศึกษาข้อมูลแล้วก็แบบ เราเอามาคิดวิเคราะห์ต่อนะครับก็นะครับก็เมื่อก็สักเมื่อวานนะครับ พระเครื่องมันจะมีสายวิทย์แล้วก็สายแบบอ้างสายอะไรนะครับเนาะ ก็คือสักเมื่อวานนะครับเนาะมีสายวิทย์นะครับเนาะเขาออกมาแฉนะวิธีนะอันนี้เป็นข้อมูลนะวิธีนำเนาะก็ เอาไปคิดกันต่อนะครับว่าเป็นยังไงนะครับออกมาแฉว่านะครับเหรียญขอบข้างเลื่อย เกจิยุคเก่าที่เล่นกันมานะครับเก๊ทั้งหมดนะ นะครับเพราะอะไรเป็นวิธีแบบเนาะ เพราะนะครับเนาะ นะครับ คือนะครับ เลื่อยนะครับเลื่อยในยุคก่อนในยุคเก่ามันไม่มีเลื่อยนะ นะครับเลื่อยเพิ่งจะมีไอ้เลื่อยตัดเหล็กนะครับมันเพิ่งจะมีเมื่อยุค สองพันห้าร้อย นะ นะครับแล้วการปั๊มเหรียญนะครับมันมีตั้งแต่รอสี่นะครับ คือพระทุกองค์นะครับเนาะรอห้านะครับเครื่อง มาตั้งแต่รอสี่นะครับปั๊มเงินใช้นะครับปั๊มเงินใช้แล้วก็ปั๊มตาต่างๆนะครับแล้วพอยุครอห้านะครับรอห้าท่านเห็นพระเครื่องที่คนไทยเคารพนับคือเคารพบูชามันแตกหักนะครับรอห้าท่านก็เลยดำริให้จัดสร้างพระเครื่องตั้งแต่ยุครอห้านะครับแล้วมัน แล้วข้างเลื่อยมันมายังไงวะนี่นะเพราะสร้างพระยุคก่อนมันก็ต้องเข้าโรงกษาปณ์คือถูกไหมครับ นะครับ แล้วงานโรงกษาปณ์นะครับมันก็จะที่เรารู้ๆกันนะครับมันก็ต้องสวยงามนะพอดีนะอ่ะ นี่อ่ะนะครับดูนะพอดีเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ เนี่ย งานโรงกษาปณ์นะครับเนาะอันนี้เหรียญรอแปดนะครับเนาะยุค นี่นะนะครับ สองสี่แปดห้านะเห็นไหมครับ นะ ก็คือที่เขากล้าออกมาแฉเพราะประวัติเขาศึกษาประวัติศาสตร์นะพี่นะ ว่านะครับเลื่อยนะครับเลื่อยมันไม่มีการใช้งานนะพี่นะ คือ โรงปั๊มมันมีของโรงกษาปณ์อยู่แล้วนะครับทำไมถึงต้องไปทำข้างเลื่อยมานั่งเลื่อยเหรียญนะ คือมันย้อนแย้งกันนะครับแล้วก็ค่าโลหะต่างๆที่มีสารนงสารหนู ที่ของยุค สองพันห้าร้อย นะครับก็คือส่วนผสมโลหะนะครับมันก็ต่างกันนะครับเนาะเพราะยุคนั้นไทยต้องนำเข้าโลหะจากต่างประเทศนะครับเพื่อนพี่นะเนาะมันก็เลย เป็นสิ่งที่เมื่อวานเขามาแชร์นะครับก็เล่าสู่กันฟังนะครับว่า คือเทคโนโลยีมันไม่ตรงยุคนะนะครับ ทำไมมีเครื่องปั๊มเหรียญอยู่แล้วนะครับเห็นไหมครับนะสองสี่แปดห้านะครับเห็นไหมครับ แล้วมันมีเครื่องปั๊มตั้งแต่ยุครอสี่อ่ะบ้านเรานะครับเนาะเห็นไหมครับ นะแล้วรอห้าท่านดำริให้เอาเครื่องปั๊มอ่ะของที่สั่งเข้ามาสร้างพระได้นะเห็นไหมครับ นะครับมันก็เลยย้อนแย้งว่าเอาทำไมแล้วข้างเลื่อยมายังไงอ่ะแล้วโรง แล้วโรงปั๊มเอกชนนะครับเนาะบ้านเรามีหลัง สองพันห้าร้อย นะ นะครับแล้วโรงปั๊มที่ไหนเขาทำให้อ่ะไอ้ขอบข้างเลื่อยนะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลนะพี่เป็นข้อมูลที่ ที่เขาแชร์กันนะครับผมก็มาเล่าให้ฟังนะครับว่า ว่าเป็นยังไงนะครับก็ก็ดีนะส่วนตัวผมไม่ได้เก็บเหรียญอะไรเท่าไหร่นะครับผมสายเครื่องรางนะครับเนาะ แล้วก็เออบางอย่างนะครับเนาะที่ คือวงการพระทุกวันนี้นะครับมันเหมือนการเมืองนะครับเนาะเสื้อเราสมมติง่ายเสื้อเหลืองเสื้อแดงเสื้อฟ้าแล้วกันนะครับ บางทีมันก็พูดใส่กันไปกับไปไปมานะครับมันก็มีมานานแล้วนะครับไอ้เรื่องที่สายวิทย์นะครับเนาะสายวิทย์เขาจะพูดว่าคืนพระนะครับสองร้อยล้านคืนพระห้าร้อยล้านอะไรอย่างนี้นะครับเนาะ ก็คือเขาพูดนะครับผมก็ไม่ได้ไปเชื่อฝั่งไหนนะนะผมก็หาข้อมูลนะครับผมก็ฟังไว้อะไรไว้นะครับแต่มันมีฉุกคิดมา มันมีฉุกคิดมาคลิปหนึ่งนะ ก็คือมันเป็นสิ่งที่ คนที่โดนสายวิทย์เขากล่าวหานั่นแหละนะครับสายออกใบเซอร์นะครับเนาะที่ มันจะมีอยู่คลิปหนึ่งนะที่คล้ายๆแบบคืนพระ อะไรนะคืนพระคนข้างบ้านดูเก๊ลองไป search นะครับนะใน YouTube นะคืนพระคนข้างบ้านดูเก๊อะไรอย่างเงี้ยนะครับคืนพระคนข้างบ้านดูเก๊ขอคืนเต็มอะไรอย่างงี้นะครับ ก็คือนะครับคืนพระนะครับสายวิทย์ก็จะบอกสองร้อย ห้าร้อย สองร้อยล้านห้าร้อยล้านคืนแล้วนะอะไรอย่างนี้นะครับแล้วพอดีผมดูคลิปนั้นนะครับของคนที่โดนสายวิทย์เขาโจมตีนั่นแหละนะครับแล้วก็ ก็เหมือนเขาก็พูดแบบพูดอย่างหนึ่งแต่มันลามไปอย่างหนึ่งครับว่าคืนพระเพราะคนข้างบ้านดูเก๊อะไรอย่างนี้นะครับเนาะก็ นะครับ เราก็พูดประมาณว่านะครับเนาะมันมี เหมือนเฟรนไชส์แล้วกันนะครับทางภาคใต้นะครับเนาะว่า ขอ ขอไปตั้งแฟรนไชส์แล้วก็ขอออกบัตรอยู่ภาคใต้นะครับเนาะแล้วตอนนี้เกิดเหตุอะไรไม่รู้ นะครับเหมือนความเชื่อความเชื่อความเชื่อถือกันมันหายไปนะครับเนาะเขาก็คืนพระ ค่อยๆทยอยคืนพระนะครับเพื่อนๆพี่คิดดูนะครับเนาะต้องเช่าขนาดไหนอะถึงไปขอแฟรนไชส์ แฟรนไชส์รับออกบัตรได้นะครับมันต้องมีมูลค่านะในความคิดเห็นผมนะ นะครับก็คือขอคืนพระทุกอย่างนะครับเนาะก็คือคืนพระก็ธรรมดาทั่วไปก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะครับก็คืนพระทั่วไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วมาจนล็อตสุดท้ายจนองค์สุดท้ายนะครับก็ว่าขอคืนเต็มนะนะครับที่ความหมายของคลิปนั้นนะครับขอคืนเต็มนะเพราะคนข้างบ้านดูเก๊นะครับก็ เขาก็มาทำคลิปประมาณนี้นะครับคือต้นสายปลายเหตุมันก็อยู่แค่นี้เองแต่มันพูดไปถึงลามที่ผมสิ่งที่ผมสงสัยได้ไงครับว่าเออมันมีจริงนะนะครับ ว่าคืนจริงๆนะอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ เห็นไหมครับก็มีสิ่งหนึ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าเก็บพระ มันได้กำไรจริงไหมอ่ะทำไมที่ซื้อๆกันไปทำไมถึงหัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ หมดเลยอ่ะ ถูกไหมครับ นะ เอออยากจะบอกให้ฟังนะครับว่า มันเก็บแล้วมันมีมูลค่าจริงไหมก็ก็แล้วแต่เพื่อนๆพี่จะคิดนะถ้าสายพาณิชย์ที่ถ้าสายจะเก็บเพราะราคานะนะครับแต่ถ้าเราเก็บเพราะศรัทธานะครับเนาะมัน มันยังไงอะมันเก็บได้ตลอดเพราะเราศรัทธาไงครับถ้าก็อ่ะอย่างเงี้ยนะครับไม่มีวิธีอะไรหรอกผมก็เก็บนะครับเนาะ พอเป็นเหรียญรอแปดสองสี่แปดห้านะครับเนาะเราก็เอ้ยเก็บเห็นไหมศึกษา กรรมวิธีเห็นไหมครับนะยุครอแปดนะทำไมทำไมถึงเป็นอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหมพี่ สองสี่แปดห้าเป็นยุคสงครามมันไม่นะข้าวยากหมากแพงนะครับเนาะเขาถึงเอาดีบุกนะครับเป็นโลหะที่ถูกที่สุดมาปั๊มเป็นเงินใช้ไง นะครับเป็นเงินสิบสตางค์เห็นไหมไม่มีนะสิบสตางค์นะ นะครับมันบอกเรื่องราวมันมีสตอรี่ทุกอย่างนะครับเนาะ นะครับผมอยากให้แบบความหมายผมนะนะครับ ดูพระนะครับเนาะ นะครับดูเล่นพระดูที่พระนะครับมันไม่ใช่ว่าแบบพระมันจะแท้เพราะเป็นพระของผมนะหรือพระมันจะแท้เพราะเป็นพระของคนอื่นนะครับมันไม่ใช่นี่นะ นะครับมันก็เป็นความหมายแค่นี้เองนะนี่นะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเรา คิดวิเคราะห์นะครับและสิ่งที่ผมเห็นไหมครับที่ผมสงสัยตลอดนะครับมันวันหนึ่งมันก็ต้องมีคำพูดจากปากเขาเองนั่นแหละว่ามันมีจริงๆนะ นะครับบางทีเราฟังอย่างหนึ่งเราไม่ต้องไปเชื่อนะครับเราก็เก็บข้อมูลไว้แล้วพอวันหนึ่งอ่ะ คนเรานะครับความลับไม่มีในโลกมันปิดไม่ได้นานหรอกนะครับมันก็ต้องโผล่มา ถูกไหมครับอันนี้มันโผล่มาจากปากเขาเองด้วยนะครับอันนี้ผมก็เลยพูดให้ฟังนะแล้วก็ไปลองเซิร์ชดูสิ่งที่ผมพูดให้ฟังนะครับว่ามันจริงไหม นะครับผมนะว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะพี่นะครับก็ ก็ประมาณนี้ <laughs> นะครับผมนะ ก็แนะนำแนวทางกันนะครับเนาะก็ เก็บพระนะครับสะสมเพราะศรัทธามัน มันยังไงอะนะครับคนเก็บเพราะศรัทธามันเยอะนะครับเนาะมันก็มันก็มีมานมนานอยู่แล้วแหละนะครับวงการพระเครื่องมันถึงมันถึงรันมาได้ตลอดทุกวันนี้นะครับเนาะมันไม่จำเป็นต้องไปแบบ นะถ้าคนแบบสะสมเพราะราคานะครับมันมีราคาเข้ามานะครับวันไหนราคาตกเขาก็ออกถอยออกไปถูกไหมครับเหมือนเล่นหุ้นอ่ะเหมือนที่เล่นหุ้นพวกบิตคอยน์เห็นไหมครับติดดอยติดอะไรเขาก็ถอยออกไปเพราะเขามาเพราะราคาเขามาเพราะมูลค่าถูกไหมครับ นะครับแต่ถ้าสะสมเพราะราคานะครับมาใช้ไปเฮ้ยมีประสบการณ์ เวลาผมดีใจนะว่าเวลาคนมาแชร์ประสบการณ์นะครับเนาะมันมีความสุขดีนะครับผมก็บอกผมแชร์ประสบการณ์อย่างนี้นะเขาก็แชร์มามันก็มีความสุขดีนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่เช่นเคยนะครับที่แวะเข้ามารับชมแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ช่วยกันนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ